มาโอ้
โอ้โฮ
โอ้ย เฮ้ยบุรีรัมย์นะ
ย
เฮ้ย วงเรา วงเรา
เฮ้ยคุณเราต้องบอกว่า welcome อาร์ด้วยครับกับ
อา
ครับผม
วงน้ำฮะวงกินน้ำ
อ๋อ
ใช่
โอ้โหเรียบร้อย
นี่ไง
อาได้มาหนึ่ง
ครับหกเจ็ดแปดเก้าผมตอนนั้นของนี่โอลิมปัสน้องดาวไปครับและคิดก็เจ็บหนักเหมือนกันครับฟอลโลทูตามต่อครับ เอส เค ตรงนี้แล้ววงอัปเดตกลับไปซ้ายรีสอร์ทครับ
อุ๊ย โอ้โฮ
โอ้โฮ
โอ้โห
ชาร์เปอร์อะสิ
โอ้ชาร์เปอร์ของคุณอาร์ตทายไว้
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ของฟูเซน <laughs> อ้าว
ครับผม
แล้วคิดโดนจนได้ครับผม ไหลลงไปเจอหน้าของอีพอสอยู่ดีนะ แล้วโดนซ้ำออกจากเกมไปเหลือแค่บาเลนคนเดียวครับผมสำหรับฟอเรส
ครับผม
เมื่อวานนี้ต้องบอกเลยว่าฟอเรสก็ถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับผลงานนะ มาได้ดีเนี่ยตอนเกมสุดท้าย
อืม ใช่ ๆ
ไม่งั้นคือคะแนนหายไปหมดเลยเหมือนกันนะ
โอ้อ้าว
เอา เรียบร้อยครับหกเจ็ดแปดเก้าครับซ้ำหน้าของโอลิมปัสออกจากเกมไปครับเหลือแค่คนเดียวครับ
ครับ
Foreign Natural Gaming
อืม
ฝูเซนจุ่มบูโซนอยู่นะครับรวมถึงหน้าของ Happy Squad ด้วยครับจากฟิลิปปินส์นะครับแปดสิบสี่
ค่ะ
point ครับตรงนี้ทีหนึ่งเจ็ดศูนย์หก
เฮ้ย รอดมาได้อยู่นะ คือเมื่อกี้เห็นแล้วแหละใน map ว่าบาเรนน่ะกำลังสวนกับขบวนของ New House ที่ขยับเข้ามา
ครับ
นึกว่าจะขึ้นฟรีแล้ว ตอนนี้ยังเอาตัวรอดไปต่อได้นะคะบาเรน
ถูกต้องครับผม ก็ต้องดูครับว่าจะได้พื้นที่เล่นหรือเปล่านะสำหรับบาเลนนั่นเองนะครับ เหลือคนเดียวด้วยฮะ
อืม
อ่า
อ่า แล้วตรงนี้ค่ะ ตัดมา Alter Ego กันบ้างนะคะ ทีมนี้นี่ก็อีกหนึ่งทีมแหละที่เครื่องติดช้านะคะ
ครับ
ก็เลยทำให้แต้มเนี่ยยังมีอยู่เพียงแค่ เจ็ดสิบสาม แต้มเท่านั้น
ถูกต้องครับ
อ่า
มีวันที่เขาแบบฟอร์มบูดอะ ตั้งแต่วันที่สองเลยมั้ง ถ้าจำไม่ผิดบวกไปแค่ สิบเจ็ด
อืม
แต้ม
ครับ
อ่าไม่ได้ไปฮะ เอาตัวเอโก้
เอาแล้วเหรอมั่นใจเลยเหรอ?
Alter Ego
เอ่อ confirm confirm จากโซเฟียเลย
มีโอกาสนะ
นี่ไง คุณน่ะแหละ ไม่อยากไปอินโดสินะ
อ่าผมเปิดปุ่มหมดละอันนี้
เปิด
เออ
ปวด
<laughs>
นี่ฮะ
เปิดปุ่มอะไรดีดอะ
เข้าแรงเหรออันนี้
ใช่เข้าหนักเลยอันนี้ว่าเลเจนด์เนี่ยผมทายไว้เดี๋ยวจบสิบหกเป็นไงชัดเจนไหม
อันนี้วันเลเจนด์โอ้โฮ
แล้วถ้าไม่จบอะ
ไม่จบก็ไม่จบครับ
<laughs>
เขาเก่งอ่ะ
คุณเอาเจ้าไม่พกเลยเหรอ
เออไง prediction แบบไม่เอาไม่เอาที่หนึ่งไงเออ
อ๋อ
อ้าว อ้าว ลิบาร์ตี้ไปได้ซาเปาครับผม
อ้าว
ตรงนี้ยิงรถระเบิดไปเลย
สวยงามค่ะ เก็บแต้มคิวมานะคะ
ครับผม
บุรีรัมย์เนี่ยคือมีมาตรฐานอย่างหนึ่งนะ ก็คือว่าต่อให้เขาไม่ได้ติดในเรื่อง placement น่ะ เขาก็มักจะเก็บคิวไปได้
อา
เยอะในทุกๆโดด
ต้องครับ แล้วโดนล้อมมาแล้วทีนี้
แล้ว
แต่ว่าเอาความคมเข้าแลก โอ้โฮ การเปิดนัดแรกก็โดนหัวไปเลยนะ แต่มุมนี้มันโล่งไปหน่อยแล้วเรียบร้อยเขา reset เป้ามาส่งการน็อกดาวน์ไป
อุ๊ย นี่ไง เก็บคิวทุกโดดนะ แต่เหลือคนเดียวแล้ว จังหวะนี้ แล้วด้านนี้ หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ เจ็บหนักแต่ยังไม่น็อกเลยนะ แล้วมีเวลาลงมา reset เพื่อนอีก มุมนั้นจะช่วยได้หรือเปล่า ไอแบตตี้กับการแต่มาคัสถือของใหญ่มาเลยมาเป็นลำบ้องฮะ
อ่า
เอาแล้วดิ
อ่า
มาคัสหาไม่เจอหรือว่าซ้ำก่อนเลย
เฮ้ย
ซ้ำซะเลยครับผมตรงนี้มาคัสได้การไปออกจากเกม
ชัวร์จัดเลยครับ จังหวะใช้ Panzer Force ครับตรงนี้ เหลือ สามคนนะของ วี ดี Sport ครับ แล้วก็ Dynasty อาจจะต้องเอาตัวรอดก่อนเลยครับ เพราะว่าวงที่ สองไม่ได้อยู่พวกเขาด้วย
ครับผม
โอ้ ไม่อยากพูดเยอะแล้วตอนนี้ เดี๋ยววันนี้ไปเที่ยวเวียดนามดีกว่ามั้ง
ไม่พูดเยอะหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวผมกับอาร์ตลำบาก
ลำบากอะไรปกติคุณก็ภาคสอง
พูด อะไรเหรอ
<laughs>
<laughs>
อ่าตัดไม้ไปหนึ่งนะวันนี้
หายไปหนึ่งครั้งนี้
เอ
เออ ลบหนึ่งก่อนชั่วคราว
อ แล้วก็แชร์ค่าตัวมาให้เราสองคนอาร์ต
<laughs>
อันนี้ดีล
เออ
เออ
อ่ะเหมือนจะเล่นสุดนะตรงนี้สำหรับทางด้านของวินสปอร์ตนะ
ครับผม
โอ้โหนี่ฮะมาคัสมาล็อกข้างหลังเลยไม่ให้ออกครับ
อืม
แล้ววงเนี่ยบีบเข้ามาด้วยนะคะ เพราะว่า Dynasty ไม่ได้อยู่ในวงเลยอะ
ครับผม
ยื้อกันอยู่ตรงนั้นไม่รู้ว่ายามีมากแค่ไหนอะ แล้วภาพตัดมาฟินเทสปลัสค่ะ ดึกมีลงมากลางอากาศแล้วโดนมาจากไหนเอ่ย
เอาเอาเอา ไปเหยียบรถเพื่อนนะเมื่อกี้น่าจะเป็น
โอ้โห
damage มาจากรถที่เพื่อนขับอยู่นะครับ
โอ้
โอ้เหลือเชื่อจริงๆ
และรอดูวงอัปเดตครับเฟสที่สามครับอัปเดตไปตรงไหนอย่างไรครับตรงกลางไหมชาร์เปอร์หรือเปล่าเรียบ
โอ้โห
โอ้ยชาร์เปอร์ต้องเอาแล้วนะเมื่อวานนี้คะแนนหายไปเยอะครับผม
ร้อย เฮ้
อืม
อุ้ยได้สอง
เฮ้ย
อ
เลยแพนเซอร์ฟอล
นี่ไง ไดเมตี้ได้มาอย่างน้อยสองแต้มก่อน
โอ้
ปิดก่อนเอาคิว for sure แล้วตอนนี้มาคัสนี่ ลุยบูโซนมาหวังชาร์จ แต่ว่าไดเมตี้ยังไม่รู้ตำแหน่งของมาคัสต้องระวังให้ดี แล้วอุ้ยหันมาแล้ว
รู้
หันมาแล้ว รอต้อนรับด้วยปากกระบอกปืนแล้วโอ้โหสแปมไปตรงนี้ขอบช่องเหมือนรู้เหมือนเห็นอ่านใจกันได้
ผมว่า เดมาตี้
เฮ้ย
สแนปสู้
เฮ้ย
อุ้ย first shot พลาดไปหน่อยครับแล้วเรียบร้อยเขาสวนกลับมาที่หัวเลยฮะ
โอ้ ย
โอ้มาได้สวยแล้วครับแต่ว่าช็อตนี้ยิงพลาดไปฮะ
โอ้โหแคทแคตเตอร์นะฮะตรงนี้คุณผู้ชมฮะสิบหกเต็มฮะอาจจะต้องไปเวียดนามของจริงฮะโอ้อยู่ไทยไม่ได้
โอ้โหเปิดงานมานะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเที่ยวเวียดนามก็ได้วันนี้
แล้วแชงครับไปส่งอาจินบอทนะน็อกดาวน์ไปฮะอาร์มอรี่เกมมิ่งจะต่อเนื่องจากเมื่อวานหรือเปล่านะจากการปลดไก่ไป
เออ
เดี๋ยวรอดูกัน
ตัดภาพมาที่ธีรทรไฟครับผมลอสเซจาต้อง active คะแนนเพิ่มนะครับเพื่อในการไปกันต่อกับ
ครับผม
พี เจ เก้าและ พี เจ สิบ ด้วยนะ
อืม
หลายๆทีมครับไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์เองนะครับผมธีรทรไฟนะ และก็รวมไปถึงในส่วนของฟอเรสที่ไม่พูดถึง E Arena เพราะว่าเป็น Global Partner Team นะครับในพี
ครับผม
เจ เก้าสิบ ได้ไปอยู่แล้วแบบ for sure นะครับแทนวูครับไปซ้ำของดีอาร์เอ่อถ้าของไดอาร์ออกจากเกมไป
ค่ะ
ครับ
เอ๊ะหรือว่าเป็นเพราะว่าผมแบบสับสนในเรียนตอนแรกไงที่บอกบุรีรัมย์หรือไม่ใช่นี่นะหรือเปล่า
อ่า
อืม
แพ้เสียงแพ้เสียงในหัว
เออมันเลยเบรกเอาไว้อย่างเงี้ย
แล้วเนตลูกนี้ได้ลุ้นเลยเออแต่มันอยู่
ต้อง
<laughs>
อีกห้องหนึ่งครับผมไม่โดนนะ
ไม่ได้ลุ้น โอ้เหลือเชื่อ
ไป ปั๊บ
ไปต่อเนื่องเลยค่ะเดินเข้ามาตรงนี้ค่ะกด headshot ใส่ยูเดิร์ไปเลยแล้วปิดงานทันทีจากแทนวู
ครับ เดินคนเดียวด้วยนะแบบว่า
เอามา
<chuckles> ไม่ได้รอเพื่อนเลยนะเมื่อกี้นี้มั่นใจจัดเลย
อืมจริงๆแล้วผมไปหาสถิติมานะแทนวูเป็นผู้เล่นที่
ครับ
steal kill ได้เยอะที่สุดในลีกของเวียดนามซีรีส์นะ
อ่า
แต่ว่ารอบนี้ยังไม่จับนะครับผมบาเลนปิดงานไปมาครับครับผมส่งวีนีสปอร์ตจบอันดับที่สิบห้าไป
ครับโอ้อย่างน้อยๆแล้วยังมีเพิ่มมาหนึ่งแต้มจากการเหลือคนเดียวครับผมฟอเรส
ผมยังหลอนหูกับแทนวูอยู่เลยนะ
อ่าทำไมฮะ
เพราะว่าอาจารย์เฟยเขาพูดว่าคีรอสไง
<chuckles> อ๋อ
โหรั่วเลยนะ
เออ
หมิ่นจัดอ่ะ
คอมโบอ่ะ
เขาพูดอย่างนี้เลยคุณแล้วผมก็แบบฮะอะไรนะ
เออ
ไมค์ก็ไม่ค่อยจะดัง <laughs>
อาอารู้สึกไงฮะวันนี้หมิ่นไหม
มินเขาอย่างนี้อยู่แล้วครับ
หมิ่นยังไงอะ
อ๋อ
ฮะหมายถึงใครมินใครแต่ตอนนี้งงแล้ว <chuckles> มีหลายชื่อเหลือเกิน
<laughs> เนี่ยงงกันเองแล้วตอนเนี้ยเออ
เออ
อ่ะแฮปปี้สปอร์ต
แหมรั่ว เนี่ยวันสุดท้ายแบบแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
อะไรที่ไม่เคยมาผสมผสานกันคุณก็จะได้เห็นวันนี้แหละ
อืม เหมือนแบบในรูปเกมไง
สนุกสนุกเออ
ครับผม
ที่อะไรแบบไม่เคยเกิดขึ้นก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในวันนี้
อืม
แต่ก็เกิดขึ้นบ่อยฮะเจอมาเนี่ยไม้แรกจบสิบหกเนี่ยก็บ่อยนะ
อืมโซเฟียก็เคยมาแล้ว
เออ ครับผม
ทุกคนต้องผ่านมานะจังหวะนี้
นี่ฟูเซนครับผมวันนี้ธนาดลครับผมของคุณอาร์ตครับกดใส่ไปหาทางของทีไฟเลย
โอ้โหทีไฟ อันนี้คือ ถ้าพูดกันในเรื่องของสล็อตเนี่ย
อืม
อืม
คือถือว่าเป็นศัตรูกันเลยนะ
ครับ
ต่อให้ข้างนอกจะเป็นพี่น้องกันนะครับผม เพราะว่า
เออ
โอ้โห ทีไฟก็ต้องการคะแนนเหมือนกันตอนนี้
แต่ แต่ส่วนตัวมองว่ายังไงก็ไปด้วยกันได้อยู่ดีนะ
อ่า
อืม
ทำไมถึงตีความว่าจะต้องมีหนึ่งทีมอะ
เออ
เพราะว่าเขาแย่งไอ้นี่กันไง
ฮะ
ไวการ์ดไง
แย่งโควต้าไวการ์ด
อ๋อ
รอไฟนอลไง
เดททอยครับเปิดหน้าของเดวินเนี่ยน็อกดาวน์ไปครับผมลองเอ็กไป
อาจจะเป็นทีมอื่นก็ได้
<laughs>
ตัดหน้าของเดวินออกจากเกมไปเป็นการ steal kill ครับผมเดินหน้าต่อเนื่องเลยครับ
ครับผม
ซี เจ สิบแปด เดินมาครับผมแฮปปี้สควอตจากฟิลิปปินส์
ครับ สี่ เจ สิบแปด มานั่งเล่นขอบไปก่อนครับผม แล้วมุมนี้โดนกดมา ที อี กำลังเก็บรถอยู่ แต่แม่มีอัลเตอร์อีโก้มาแจมครับผม ด้านซ้ายนะ
ค่ะ
เล่นขอบวงกันอยู่ครับผม สำหรับ Anyone Legend ครับ
แล้วจะเข้ามายังไงคะทีมแฟลตค่ะ อยู่ด้านนอกนะ ขวาสุดโซนเลยนะคะ อันนี้คือโซนเวียดนามไฟนะ มีตั้งแต่เซอร์บารัสทางของอนิวันลีเจน
อืม
แล้วก็ทีมแฟลต แต่ว่าระหว่างนั้นค่ะ โอปอยไปเปิดใส่จุนมาได้ อ่า เปิดน็อกมาอย่างนี้สวยค่ะ อีอารีนานะคะ
ครับ
แล้วปิดงานเก็บคิวได้ทันที ภาพยังคงอยู่กับทีมแฟลตค่ะ เล่นอยู่กับทีละทอนไฟ
ครับ
อ่า
ถอยออกมาแล้วโรซิเต็ดฉีกแยกมาคนเดียวด้วย เอ็ดคูรูเซียจัดสองเลยครับผม ดึงเฮียแล้วก็แทนบูน็อกดาวน์ไปจากระยะใกล้ครับผม แล้วเหลือคอรี่ข้างหน้า
โอ้ยังไงครับเอกคูรูเซียตรงนี้ครับเรียบร้อยครับเป็นทางของ The Expendable ครับจบไประดับที่สิบสี่ครับจากชาร์เปอร์ครับผมแหมโซเฟียเขามาภาคไง
อ้าว
เออ
เออเดินดีเลยครับตรงนี้พี่กรีนเอ็กคูรูเซีย
เอาระเบลมอสได้โรซิเต็ดจนได้ครับผม แล้วเป็นคนที่เล่นฉีกออกมาด้วยนะ แบบนี้น่าจะ confirm kill ได้ครับผม สำหรับทางด้านฟูเซน
อืม
โอ้โห แต่แบบเนี้ยพูดยากเลยนะ คือทีมไทยทำได้ดีมันก็ดีแหละ เพียงแต่ว่าชาร์เปอร์เอยหรือว่าฟอเรสเอยที่อยู่แบบในช่วงกลางมาทางท้ายอ่ะถ้าขึ้นไปได้มันยิ่งทำให้หัวตารางลำบากกว่าเดิมนะคะ
ครับ
แล้วตรงนี้ค่ะไอจินบอร์ดโดนเปิดมาจากฮองวูดีค่ะรถเซเจอาร์เรียบร้อยโดนเซนเนตซ้ำไปจากเบลมอร์ดแชงไปได้เทนทิปมาแล้วนิวเฮาส์หมดทีมแล้วอ่ะ ปิดงานมาจากอัลเตอร์อีโก้จบเป็นอันดับที่
ครับ
สิบสาม กันไปไอจินบอร์ดเนี่ยโดนซ้ำไปแล้วเหมือนกันนะไหลตายไป
โอ้
อืม
ต่อเลยครับ ซี เจ สิบแปดครับผมวันนี้ Happy Squad ครับอาจจะต้อง reset เพื่อนก่อนครับโดนไดมาจากนักของ Armory Gaming ครับผมน่าจะเป็นนักของ
ครับ
Happy Squad ที่เข้ามาไดใส่นะ
โอ้โห แล้วจะซ้ำด้วยบูโซนกันเอทครับผม แต่ว่าเหมือนไหลออกไปข้างนอกไปหน่อย ซีเจยังถือแมนเตอร์ฟอลรอนะครับ แบบนี้อาจจะยังไม่เดินออกมา รอจังหวะให้อาร์มอรี่เกมมิ่งเนี่ยเข้าไปชาร์จแทนนะครับ ซ้ำมาได้หนึ่งฮะ
โอ้ นี่รถถังไงมาแล้วดิเข้ากล้องครับ บี ไอ ดี เอ็ม สอง
ครับผม
ขับวนเวียนอยู่บอกว่าเป็นหน่วยสังเกตการณ์นะ อย่าให้มีใครวิ่งออกมานะ
อืม
วิ่งออกมาปุ๊บคือตรวจจับทันทีกักบริเวณ
เฮ้ยแต่ คนที่วิ่งออกไปเหมือนจะเป็น ซี เจ ที่มี Panzer Force ครับผมเป็นเรื่อง
อ้าว
ยิงไปแล้ว
เอ้าแล้วยิงไปแล้วไม่โดน
<laughs> อ๋อ แล้วนี่ค่ะเฮมัสจะได้ทีดุยมานะคะ เซตเนตใส่แล้วซ้ำต่อทันทีอ่ะเอยู
ครับ
จี มาตรงนี้ ซี เจ สิบแปด ปั๊มยาขึ้นมาค่ะ รีเซ็ตเลือดกลับมาได้ เลือกเล่นต่อนะคะ ขณะที่อีย่าเล่นอยู่ โอ้โห ขอบแบบว่าอย่างไกลอ่ะ ยังอยู่ในโซนที่แบบต้องเข้าวงนะ
ครับผมแล้วโซโลซี่ได้โฮโมดิกไปฮะได้ลองเอ็กมาด้วยจากลัมเบาฮะมีเปิดมือต่อเนื่องฮะสำหรับทางด้านของเซอร์เบรัสนะจากมุมบนขวาของ map นะครับแล้วเดินเข้าวงไปพร้อมกับการยิงไปด้วยครับผมเวียดนามสามทีมเลยติดอยู่ทางบนขวา
โอ้โห เอาละครับแบบนี้แล้ววงอัปเดตไปหาทีมไทยหมดเลยครับผมชาร์เปอร์ทีรอนไฟฟูเซนครับผมขวาล่าง ที ดี ที นะที่เหลือต้องขยับเข้าวงหมดเลยครับผมลองเอ็กซ์ไหลตามไปด้วยบูโซนแล้วครับแชงปั๊มยาก่อนครับตัดภาพดูที่เข้ากล้องครับผมยังคงล็อกเช็คอยู่ครับเอ็กซ์ครูเซียเปิดต่อมาเอ็กซ์ครูเซียลากยาวชาร์เปอร์ต้องการชาร์เปอร์ต้องการแต้มมาดีแล้วฟุกกี้เปิดเอ
ครับผม เฮ้ย เอายิง
เอ้า
า
กันเองเป็นเรื่องเลยครับเป็นโอกาสให้ชาร์เปอร์เดินได้นะอย่างนี้สี่คนได้เข้าไปแต่ว่าเหมือนจะยังเบรกอยู่ฮะไม่เดินครับผม
โอ้ โอ้ พอชัวร์ดีกว่า เพราะว่ายังไงตรงนั้นเนี่ยก็เป็นโกดังนะคะ มีพื้นที่กำบังค่ะ
อืม
แล้วชาร์เปอร์อาจจะต้องระวังในบริเวณด้านหลังด้วยนะ คือพวกเขายังแยกกันเล่นอยู่สำหรับชาร์เปอร์ใน
ครับผม
timing นี้ค่ะ แล้วเอ็กโคเซียเห็นแล้ว รถคันนี้มีสองคนมาแล้วกดใส่ไปเมื่อกี้มีคนเจ็บหนักเลยค่ะ
ครับผมโหนี่ยังดีนะครับที่ทีไฟน็อกดาวน์แบบนี้แล้ว เอ จี ยังเคลียร์กับแฮปปี้สควอตไม่จบฮะเพราะเป็นพื้นที่ที่สวยเหมือนกันฝั่งนู้น
โอ้แต่ว่าแต่ว่าในส่วนของชาร์เปอร์นี่บอกเลยว่ากระจายตัวกันเล่นแบบ
น็อก
สองสอง นะครับต้องระวังทางของแอนนิวาเลเจนด้วยครับเข้าจากด้านหลังนะเออร์ซ่าพาลุย
ครับผม อืมก็สวยเหมือนกันนะสำหรับพื้นที่ที่มีอยู่ตรงนี้ของชาร์เปอร์แต่เออร์ซ่าเนี่ยต้องเอาให้อยู่เลยนะเพราะว่าไม่งั้นนี่โดนขึ้นทางด้านบนมาอาจจะยากครับ
อืม ครับผมดูว่าจะตึงกันอยู่นานแค่ไหนครับผมเพราะว่าขวาบนในเวียดนามนี่เริ่ม
ครับ
import เข้ามาแล้วนะในวง
เอาฮะทีไฟยังกลับขึ้นมาได้อีกสามคนเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เสียโรสเตดไป
ครับผม
พื้นที่ยังดีฮะแล้วก็วงก็มีโอกาสมาโซนๆนี้ด้วยนะ
โอ้โหแต่ว่าด้านบนก็ค่อนข้างหนาแน่นครับพื้นที่ outfield ครับโล่งๆเลยครับ Armory Gaming Happy Squad แล้วก็หน้าของฟินเฮเซอร์บลัสนะเอาเข้ากล้องครับ
ครับ
เอาไปโดนแพนเซอร์ฟอลครับขับรถถังเพลินไปหน่อยดิ
จนได้นะคะตรงนี้ คือเห็นถืออยู่นานแล้วด้วยแหละ Panzer Fall เนี่ยนะ
ครับผม
วนกันไปวนกันมาแล้วเฮมาสค่ะ ตัดมาได้นะคะ ได้ดึกมีมาแล้วไปโดนโซโลซี่
เฮ้ย เคิร์ด
ยังไงอะกดมาตรงนี้เคิร์ดระยะนี้ได้แน่นอนแล้วเรียบร้อยโซโลซี่อะโอ้โห
โอ้โห
คมจัดเหมือนกัน
<chuckles> ตอนโผล่เต็มตัวยิงไม่โดนนะพอโผล่นิดเดียวนี่คมมาเลยนะเคิร์ด
เออ
แหมแล้วเจไดไปได้ชิบิลินนะน็อกดาวน์ไปเหมือนกันแล้วพยายามจะเก็บงานอยู่ว่าตรงนี้แต่ไม่น่ารอดแล้วครับเลือดโดนซ้ำไปเยอะมากเรียบร้อยไหลตายกับเจไดครับ
แหมชาเปอร์แตะร้อยแล้วครับผมแบบนี้ยังไงต่อแล้วเบิร์ดอ่อนมาย่อยๆโอ้โหเรียบร้อยครับน็อกไปก่อนหนึ่งครับผมลำเบาครับตัดทางด้านของอีแมสน็อกดาวไปอีแมสได้หลายต้าของดึกมี่ออกจากเกมเช่นเดียวกันครับไทยคอนมา reset ใหม่ครับ
ครับได้มาหนึ่งแต้มนะสำหรับฟอเรสครับมาดูทางด้านของลำเบากันบ้างครับผมเหลือคนเดียวแต่เรียกได้ว่าปั่นป่วนทีมที่อยู่ขอบวงไว้เยอะพอสมควร
อืม
นะครับผม
อ่ารอดูนะครับ หลายคนสอบถามเรื่องของโควต้านะ รายการนี้เอา top สามนะครับ ไปกันต่อ พี เจ เก้า พี เจ สิบ ครับ ส่วน พี จี ซี เนี่ย เดี๋ยวรอสรุปกันอีกทีนึงนะ ค่อยๆ input ให้เรื่อยๆนะครับผม
ครับผม
อ๋อ
เจไดเปิดไปก่อนหนึ่งครับเมื่อสักครู่นี้มาแล้วเจไดเดินหน้าต่อไหมโดนยิง โอ้โหรัวๆมาเลือดเหลือ
โอ้โห
สามสิบเอ็ด ครับผม
ครับ
ไม่นะ
แล้ววงปั๊บ โอ้โห วงนี้เกิดขึ้น
ไปซ้าย
เป็นประจำนะ
ใช่ค่ะ
ซ้ายโกดังตรงนี้ครับผม แล้วฟูลเซนเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วประมาณนี้ ยึดพื้นที่ไว้ก่อนเลยครับผม
ใช่ใช่พื้นที่ฟูลเซนดูค่อนข้างดีนะ เพราะว่าแยกสองสองก็จริงอะแต่ว่าอยู่คนละฝั่งถนนแล้วหลังเขาค่อนข้างเคลียร์ค่ะอียาตรงนี้น็อกไปกับบรูโซนนะคะตัดมาเจไดค่ะชาร์เปอร์รวมได้ไหมเอ่ย
ครับ
เพราะว่าตำแหน่งเรียกรวมยากแล้วนะ
อืม
อืม
ออกไปหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วอีย่าไปแล้วนะคะไหลต่อเนื่องไปกับบลูโซนเลยค่ะเอลต้องพยายามบุกเข้าทำแหละ
ครับ
แต่ว่าจะเลือกบุกตรงชาร์เปอร์เลยไหม หรือว่าจะอ้อมขึ้นบนไป
โอ้แต่เขาอ่านได้ว่าเหลือแค่คนเดียวเอ็กคูลูเซียเนี่ยอาจจะทิมใส่เลยนะเบลมอยด้านหนึ่งไปเปิดด้านของเคิร์ดครับผมซ้ำเคิร์ดออกจากเกมไปครับอาร์โมรีเกมมิ่งครับพยายามจะพิงเนินทางด้านของโกดังของธีรทรไฟอยู่
ครับ มาแล้วดิเอ
โอ้
จี แต่ทางด้าน ดีไฟ เนี่ยมีสามคนนะ ทางด้านของเอ
ค่ะ
จี เนี่ยเหลือกันอยู่แค่สองคนเท่านั้นนะครับ
เฮ้ย คือตำแหน่งมันก็ไกลอยู่นะฟูลเซนกับออรี่เกมมิ่งอะ
โอ้
ครับ
น่าจะแจมมาเลยฮะ
โห แล้วเอ็กคูลูเซียยอมทิ้งเลยครับผมเพื่อจะไปคุมไฟครับแต่ว่าโดนหน้า
อืม
เอ้า
ของเจคอบครับสเปรย์ล่วงรถเลยครับเอ็กคูลูเซียครับโอ้เป็นเรื่องครับอีอารีนาหน้าของชาร์เปอร์ครับน่าจะวนมาเจอกันก่อนนะส่วนหน้าของ เอ แอล นี่ว่าเลเจนด์ก็อาจจะรอครับ
อืมสิบทีมตรงนี้ค่ะ พื้นที่คือทุกทีมเนี่ยตัดสินใจเล่นนอกวงกันหมดเลย
ครับผม
เออ ยังไม่เข้าเลยนะคะ ส่วนหนึ่งคือเข้ายากด้วยแหละ แล้วกลางวงค่อนข้างโล่งเลยค่ะ อี เอ อาจจะเดินหน้าขึ้นใส่ชาร์เปอร์หรือเปล่าคุกกี้ตรงนี้ไปเปิดต่อเนื่องมาใส่แชงค์เดินหน้ามาละธีรทรไฟหวังว่าจะเก็บคิวมันได้นะคะ แต่ภาพจับอยู่ที่เจคอบแล้วกดลากมาโดนสวนกลับมาเหมือนกันจากไทคอน
ครับ สเปรย์ไปยังไม่มีน็อกดาวน์เกิดขึ้นนะ สโมกมันขวางอยู่ครับ อื้อหือ แล้วโอกาสนี้ของ ยู เอ็น คิว พลาดไปแล้วโดนเขาโถมมาแล้ว ธนาโดนไปเดทได้วางงี้ครับผม น็อกดาวน์แบบนี้น่าจะเดินหรือเปล่า แต่แย่งเล่นอยู่นะสำหรับฟูลเซน แล้วเดินจริงครับผม
โอ้
สองคนก็ไม่สนนะ เปิดไปอีกหนึ่งครับสำหรับธนดลนะ โอ้โห เล่นแบบหัวตารางครับตอนนี้
ของดีเลยครับผมอาร์โมรี่เกมมิ่งจบไประดับที่สี่ครับผมเบลมอดเปิดมาแรงเจอร์อีกด้านหนึ่งวนใส่มาเหมือนกันหาทางด้านของธีราทรไฟครับคุ้มจังหวะสองสองแยกเล่นแบบว่า
อืม
split play นะครับด้านล่างรับช่วงต่อครับผมอีรีน่าวนมาแล้วด้านล่างของวงเฟสที่หก
ครับผม
อุ้ยแต่ว่าตอนนี้ยังไงเบลมอดไปซ้ำของ สี่เจ็ดแปด ได้นะคะแฮปปี้สคอร์โดนปิดงานค่ะจบอันดับที่เก้ากันไปเจไดเนียนอยู่ตรงคอกม้า และก็ค่อยๆเคลียร์ทีละคนนะอะไรก็โผล่มาตรงนี้ระยะนี้เจไดรูดไปได้ได้แบนมาแล้วบาบูโดนซ้ำไปแล้วจากทางของบุกกี้นะคะออกจากเกมจบแปดกันไปแล้วด้านนี้ยังไงฮงเอฟโดนตัดมาจากทางธนดลอันนี้คืออีกไฟหนึ่งแต่ว่าคอกมาตรงนี้ของชาร์เปอร์สเคลียร์ตัดมาได้เป็นซีวันมอย
สองไหม โอ้ยเหลือหนึ่ง อ้าวยังรอดอยู่ครับผมตรงนี้แต่ว่าเขายังไม่หมดนะฮะค่อนข้างเจ็บเลยฮะสำหรับ Alter Ego เขามาเล่นดักทางด้านหน้าทางด้านบนก็ไอ้นี่วันเลเจนด์เนี่ยรอจะเคมเราอยู่ครับผมแล้ว Alter Ego เรียบร้อยไปเจอเจคอบอีกทางหนึ่งนะทริกโดนปิดออกจากเกมไปจบอันดับที่เจ็ดครับผม
อ้าว อ่ะไทยคอนเน็กชันนะตรงนี้ไทยแลนด์นะคะแต่
โอ้โห
ครับ
ว่าฟูลเซนเองเมื่อกี้นี้เนี่ยคือทำได้ดีนะแยกเล่นสองสองยังคงแข็งแกร่งได้อยู่ไปการเป็นการแบบไปปิดคิวมาได้ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับไทยสี่เวียดนามสองตอนนี้
อืม
ที ดี ที ทางด้านของ Anyone Legend ครับที่เหลือนี่คือไทยหมดนะชาร์เปอร์ อีอารีนาฟูเซนแล้วก็ธีรทรไฟนะครับรอดูอัปเดตด้วยครับออกขวาหน่อยไหม
ครับ ปึ๊บ
โอ้โ
โ
โอ้โ
ห
ห
หเต็มร้อยตรงนี้ฮะ
อี เอ ต้องเดินเคลียร์ ซี วัน แล้วค่ะ
ครับทางด้านของโอ้โหแล้วโอปอนไปยิงใส่อีแมนครับผมน้องดาวไป
โอ้ซิว ซิววันเต็มร้อยนะเมื่อกี้
อืม
วันเต็มร้อย
เออกลางวงเลยครับผมวันนี้นูรินกดใส่มาต่อเนื่องหาหน้าของชาร์เปอร์ครับ อีอารีนาอย่างไงครับผมขึ้นเนินสูงไม่ได้โดนหลังยิงเดาะมาอยู่เรื่อยๆครับผมเลลิกโอ้โห
โอ้โหตรงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผม
เอ้า
หายสามเรื่องไงต่อครับไทยคอเป็นซ้ำของเจไดออนเกมไปเหมือนกันโอปอลมาได้ของทันเดอร์มายิงกันแบบเละเทะเลยครับขึ้นไปเนินสูงฮะแหมสูงมันหนาว
โอ้โห แล้วยัง ยังไม่จบไม่สิ้นเลยนะตรงนี้ ชาร์เปอร์คนสุดท้ายอ่ะ เหลือเป็นใครอ่ะ เอ็กซ์คลูเซีย
เอ็กซ์คลูเซียใช่ครับ
โอ้โห เอ็กซ์คลูเซียต้องขยับแล้วล่ะค่ะ แต่เจคอบนี่คือล้ำหน้าไปไกลเหมือนกันนะน่ะ ไปอยู่ตรงโซนของ
ถูกต้อง
เอ แอล
แล้วรู้ตำแหน่งครับผมเนตของเจคอบก็ถือว่าไว้ใจได้ด้วยลูกนี้ไหลไปแล้วจุบบูโซนอยู่โดนไปสี่สิบเก้า
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยปั๊มทันป่ะเฟสเจ็ดอ๋อยังไม่โดนวงนะขอบขอบ
โอ้โห แหมปืมนครชัยแอร์อีกแล้วครับผมคือรถถังนะตรงนี้
ครับ
เกิน เขามีไหมนะ แพนเซอร์ฟอลอีกกระบอกไหมนะ
ไม่น่ามีแล้วนะครับผม
แล้วดูขับไถเลยหรือเปล่าฮะ จากรถถังเป็นรถไถเลยฮะ ขับขึ้นมาหาทาง
โอ
เอ แอล แล้วเรียบร้อยเฮ้มาสเป็นคนปาเนตไปปิดงานเอ็กซ์คลูเซียชาร์เปอร์จบหกค่ะ
ฟูเซนครบสี่นี่วันเลเจขยับขึ้นที่สองชั่วคราวก่อนนะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าแต้มมาตอนนี้ครับด้านซ้ายคะแนน ranking real time นะส่วนอีรีน่าขยับขึ้นมาโอ้โหระเบิดเต็มหน้าเลยครับผมแรงเจอเอ็กแต่ไปก่อนหนึ่งมาเบ
โอ้ย
โอ้
ลมอนได้ไปหนึ่งเบลมอนมาสองน็อกเลยครับผมจังหวะนี้เนี่ยต่อเนื่องเลยซ้ำหมดเกมไปก่อนครับหลังมาอีกหลังมาเรียบร้อยครับด้านของปฐมพงศ์ครับด้านของเบลมอนไปลากซ้ำเหมือนกันครับ
สองเลย เฮ้ยเสียง โอ้เปิดมาได้สวยแล้วครับเบลมอสแต่ว่าเจอเขาโถมมาสามก็ยากหน่อยฮะตรงนี้โดนตัดไปหนึ่งทำให้เอนิวันเลเจนได้โอกาสนี้ไปเล่นดักวงทางด้านฟูลเซนแทนนะที่แยกออกมา ก็เป็นเรื่องอยู่เหมือนกันนะมุมนี้
โอ้ครับผม
โอ้โห แล้วกลายเป็นว่าเศษเศษที่ยังคงเหลืออยู่นะ ของเวียดนามเนี่ย อย่าง ซี วัน ยังอยู่ด้วยนะคะ ทีดีที
ครับผม
ขณะเดียวกัน เอ แอล ค่ะ สถานการณ์นี้ไม่ค่อยจะดีกับทีมไทยเท่าไหร่เพราะว่าเราดันมาตัดกันเองก่อน
เอ้ามีแมทเห็น
แต่ตรงนี้ยังไง แฟดวิ่งมา แฟดวิ่งมาแล้วเหลือ สิบเอ็ด เท่านั้น ข้างหน้าเห็นหรือเปล่า แล้วตัดมาที่เลลิกค่ะ ขอกันอยู่แล้วปฐมพงษ์เห็นแฟลตนะคะ เปิดน้องใส่แฟลตมาได้ทิกเกอร์โดนซ้ำไปแล้วจากทางของฮิมัส
ครับ
จังหวะหลวมหมดเลยครับจังหวะนี้แหมแยกกันเล่นอยู่นะครับฟูเซนครับผมวันนี้โดนกดไปทางของธนดลเหมือนกันครับเลลิสครับลงเนินต่ำมาก่อนเจคอบเรียบร้อยครับปิดงานซิลวันไปครับทีทีสปอร์ตจบอันดับห้า
โอ้เอาแล้วฮะตอนนี้ต้องบอกเลยว่า Anyone Legend กับ eArena เนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบเลยนะ ทางด้าน อี เอ ถ้าเคลียร์ธนดลได้เนี่ยก็จะเล่นง่ายทันที control วงนี่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
อาจจะต้องเอาใจช่วยนะ ให้ เอ น่าเนี่ย ปิด Anyone Legend ให้หน่อยนะคะ แล้วเดิน
เฮ้ย
โอ้โห
มาอย่างนี้ก็หายดิครับโอ้ฮิมัสปิดงานทางของธนดลไปทันทีค่ะ
ทำไมเอางั้นเลยอ่ะโอ้โห
เหลือกันเป็น สี่ต่อสี่
โอ้เพียวจัดเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้เดินมาซดใส่รถถังไปให้ระเบิดไปนะครับ
ครับ ครับ
โอ้ยนี่ว่าเลเจนนะไม่ใช่ที่คุยกันไว้นะแบบนี้เนี่ย
เออ
การจะตรงข้ามเหรอ
เออ
ว่า
อ๋อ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 แล้วนี่
ได้ลุ้นไก่เลยฮะตอนนี้
เจคอบบอกยังไม่ปล่อยเหมือนกันรถถังคันนี้นะคะ คือตอนเนี้ยสถานการณ์ของเนวาริเซนตอนแรกที่เหมือนยังคงเบียดเสียดกันกับทีมไทยไม่ว่าจะบุรีรัมย์เองทีละคอนไฟเองก็ตามนะ
อืม
แต่ถ้าเขาได้ไก่นี้ไปเนี่ยมันทำให้เขาทิ้งห่างมากขึ้น
ครับ
ซึ่งไม่ดีแน่นอนนะคะลุ้นแล้วกันขอให้อีเวน่าเบรกแต้มของพวกเขาเอาไว้
อืม
ใช่แล้วก็จะไปเบียดคะแนนขึ้นไปอยู่ใกล้ๆนะของฟูลเซนเหมือนกันนะครับ
ใช
ถ้าวันนี้เนี่ยที่เกมที่เหลือเนี่ยฟอร์มดีนะระเบิดจอดมา
่
เออ
ก่อนครับแหมมี share damage กันไป
ครับ แล้วทีมนี้เนี่ยถ้าเครื่องติดแล้วน่ากลัวด้วยนะ ตลอดทั้งวันเนี่ยมีโอกาสจะเอาแต้มมาได้รัวๆนะ
อืม
Anyone Legend ก็ต้องระวังเหมือนกันครับผม Full Sense แต่ก็ยังสวยที่ Full Sense ในเกมนี้ลากมาถึง top สาม เช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
คะแนนยังหนีกันอยู่อะ
แต่ว่าน้ำยกให้ว่า Anyone Legend เป็นทีมที่มาตรฐานในเรื่องการเก็บแต้มดีที่สุดเลยนะ เพราะว่าสาม
อืม
วันที่ผ่านมาเขาเก็บแต้มได้วันละ สี่สิบสอง แต้มกับสี่สิบสาม
ครับ
แต้มอีก สอง โดด คือแทบจะเท่าเดิมอะในทุกๆวันเลย
อา
ใช้คำว่าดีตั้งแต่เวียดนามซีรีส์แล้วนะ เป็นทีมที่เก็บแต้ม placement point อะเยอะที่สุดนะ
ครับ
โอ้เขาแบบนิ่งมากในเรื่องของการเล่นนะคะคือ
คือเหมือนเปลี่ยนฟอร์มเหมือนกันนะ
อืม
หมายถึงว่าจากยิงแบบบู๊สะบั้นเลยนะ แต่ว่าก็เปลี่ยนมาเป็นเก็บ
ครับ
placement ด้วยนะ
ใช่อา
น่ากลัว
อาจจะไม่หวือหวา แต่พอมันมีมาตรฐานมันก็จะทำให้เขาแบบขยับไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วมาตรงนี้เปิดมาได้ก่อนนะดูริน
แล้วนูริน
สวยงามอยู่ค่ะ สี่ต่อสาม เจคอบตัดสินใจลงมาแล้ว แล้วกำเกเนตมา
โอ้
อุ๊ย
ตรงนี้ปาแบบว่าสาม
โห เรียบร้อย
โอ้โฮ
ประสานมายังไงซ้ำให้สกิลเก็บไปได้นะคะไทยคอเจ็บหนักปั๊มยาอยู่แต่ว่าเหมือนจะมีการวิ่งเข้าชาร์จไหมเจคอบปาพยายามจะเคลียร์ฝั่งขวาไปด้วย แต่ว่าน่าจะไม่ลงแหล่งแล้วขับมาแล้ว บอกไปกันต่อรถไถของเรา
โอ้โหปื้มนครชัยแอร์มาต่อเนื่องครับผม อีอารีนาวันนี้ยังไงครับเป็นโมโลตอฟข้ามไปก่อนหาหน้าของอีแมนมาจังหวะนี้ยังไม่ได้ครับขับรถมาหาข้อมูลก่อนนะของเจคอบครับไหลมานูรินครับเผาแต่ของอีแมนน้องดาวไปไทยคอนตรงนี้ไก่อีกหนึ่ง
เออ
เอาหัว
คนตรงข้ามแล้วไงต่อไหลมาจังหวะนี้สเปนไล่ยาวมาเจคอบได้ทางของโอปอนได้ไปก่อนหนึ่งและเหลือสุดท้ายยังไงยังไม่เรียบยังอยู่ครับผม
เรียบ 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 เรียบ
ยังไม่เรียบ
แฟดไปแล้วตอนนี้
แอบ
แล้วซ้ำก่อนนะ เอาชัวร์ ไหลมาทางด้านขวาเขาเล่นในสโมกก็สแปมเข้าไป
ซ้ายหน่อย
เอาดี
ซ้ายอีกนิดนึง
ซ้ายหน่อย
อื้อหือ ยังไม่ได้
เอาดี
ขอบสโมกขอบสโมกยังลากซ้าย
เอา
ลากซ้ายหน่อย
เอาดีๆเอาดีๆ
ยืนหน้ากระดานไปแล้วกดเลย
ต้นไม้ต้นเดียวต้นไม้ต้นเดียวแม่เสียวทั้งหมดเลยทั้งแมปตอน
หายไปแล้ว
โอ้โห
นี้ ยังไงฮะแล้วตั้งโลใหม่ไหมไหลมาเอาเจ็บหนักเลยครับทางด้านของเดซอยครับตั้งโลมาใหม่จังหวะนี้ออกมาขวาและเรียบยังอยู่
ยังไม่เรียบอีกเหรอ
ยัง
เรียบร้อย
เรียบร้อย
อี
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 อา
อา
อารี
รีน
รีนา
นาโอ้โห
า จนได้นะฮะสำหรับ
โอ้โหเตารีต้อง